ลงอยู่นู้นครับจำลงอยู่นู้น
จำนงมานี่จำนงมานี่
เรียกก่อนมองครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม
ครับ ก็ทราบว่าเมื่อเช้าก็ได้พบท่านนายกแล้ว นะครับก็ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับโดยทางท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญก็ประสานงานกับพวกเราอยู่ก็ยินดีครับที่วันนี้ก็มาถึงจุดที่เราได้รับความเป็นธรรมส่วนหนึ่ง นะครับแต่ว่าทาง DSI ก็ยังพร้อมที่จะ ทำงานร่วมกับพี่ๆน้องๆนะครับชาวชัยนาทต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆนะครับมีอะไรที่จะให้ทาง DSI ได้ รับผิดชอบนะครับหรือช่วยพี่น้องนะครับก็ยินดีอย่างยิ่ง หลายคนคงไม่ทราบนะครับผมเป็นผมเกิดที่ชัยนาทนะครับผมเกิดที่อำเภอพระนรงค์นะครับผมก็เป็น ลูกหลานของพี่ๆน้องๆทุกคนนี่แหละครับ
ก็ขอมอบยกของเป็นที่ระลึกครับท่านสนใจ
หลวงปู่สุขนะครับ
ครับ อันนั้นไปครับ
อันนี้แหละนะครับ
อ่าทางนี้เลยครับ
แล้วก็ส้มโอมโนรม
ส้มโอมรดกครับเผื่อท่านจะไม่ลืมทานมานานครับผม ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านมากครับ
ครับมากนะครับ เก็บนะครับ ครับก็ผมคงพูดในนามนะครับผมก็ไม่ลืมความเป็นชาวชัยนาทนะครับเดี๋ยววันมะรืนนี้ก็จะไปมโนรม ก็ ขอขอบคุณอย่างยิ่งแล้วก็ยืนยันครับว่า พวกเรานะครับโดยเฉพาะท่านผู้เชี่ยวชาญวิชัยเนี่ยนะครับก็ยินดีพร้อมที่จะทำงานร่วมกับพวกเราอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีอะไร นอกจากเรื่องนี้นะครับก็ติดต่อกับทางเราได้นะครับจะผ่านท่านผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับ ยินดีครับ ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
DSI เห็นว่ามีความจำเป็นนะครับที่ จะต้องให้ข่าว กับทางเพื่อนสื่อมวลชนนะครับในเหตุการณ์ที่ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับมีความรับผิดชอบในคดีสำคัญ เป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่ต่อเนื่องมานะครับ ตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน คดีสำคัญสองเรื่องที่เรารับผิดชอบก็คือคดีก่อการร้าย และความไม่สงบต่างๆนะครับอีกคดีหนึ่งก็คือคดี การ กระทำอันเป็นการล่วงละเมิดต่อสถาบัน นะครับที่ บางครั้งสื่อมวลชนเรียกว่าคดีล้มเจ้า คดีพฤติการเป็นเช่นนี้เราในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบก็ไม่สามารถเพิกเฉยได้แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายนะครับแม้แต่ส่วนงานราชการหลายหน่วยเนี่ยสอบถามมาทางเรามากเลยว่าเหตุการณ์สองวันที่เกิดขึ้นการถอดเทปแล้วก็ดำเนินการต่างๆเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับเราจะดำเนินการสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือดำเนินคดีกับคุณจตุพรและพวก นะครับในเรื่องของการล่วงละเมิดต่อสถาบัน นะครับคุณพงษ์อินทร์รับผิดชอบส่วนที่สองดำเนินการยื่นคำร้องต่อพนักงานอัยการเพื่อขอให้เพิกถอนการประกันคนรับผิดชอบก็คือคุณตะวัน นะครับส่วน ท่านพงษ์พรนะครับก็จะมอนิเตอร์เรื่องนี้ติดตามต่อไปนะครับทุกอย่างเราทำตามข้อเท็จจริงครับไม่มีเรื่อง อาฆาตมาตร้าย